ว่าใบแมงลักผักอีตู่แล้วจ้ะลงไปเลย จบข้าวพี่น้องแซ่บดึงหัวออกจากหัวก็บ่ออกคันบ่แซ่บมาเตะปากมาโลดจ้ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ้ะมื้อนี้ AJ สิพาไปอ่าสับหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ที่สามีปลูกไว้อยู่พูนจ้ะกอกอน้อยๆอยู่พุ่นเห็นบ่มันออกหน่อพอดีเมียอยากกินแกงหน่อไม้จ้ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนเนาะจ้ะอ่าก็เลยสิไปสับมากินพี่น้องไปเฮาไปเบิ่งวิธีบ้านๆหาหากินอยู่แบบบ้านๆอ้อมแอ้มนำหมู่บ้านเจ้าของนั่นล่ะจ้ะสิไปสับหน่อไม้มาแกงมื้อนี้สิอยากกินแกงหน่อไม้จ้ะไปๆพี่น้องไปกินไปหาสับหน่อไม้ไปแกงนำกันเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเนาะไปพี่น้องอันดับแรกต้องเอาเสียมก่อนนี่เสียมเฮาอุปกรณ์อุปกรณ์จ้ะนั่นกอนั่นกอน้อยๆหรอกพี่น้องมีสามหน่อนี่พี่น้องกอน้อยๆนะเห็นปะหนึ่งบ่หดน้ำตอนแรกอะแฟนหดน้ำทุกมื้อมันบ่ออกหน่อพี่น้องก็เลยงดน้ำไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมันออกหน่อเลยจ้ะแม่นหดน้ำหลายบ่แม่นแนวดีเด้อพี่น้องคิดว่าแต่ผักหรือว่าผลไม้ที่เฮาปลูกหดน้ำหลายบางต้นบักม่วงอ่าต้นบักม่วงอ่าน้ำดอกไม้หดน้ำหลายปีนี้บ่ออกบ่ออกหน่วยเลยจ้ะแฟนเลยงดรดล่ะหน่อไม้คือกันเอ่องดรดน้ำอาทิตย์หนึ่งหน่อออกเสยพี่น้องสิเอาหน่อนี่กับหน่อนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าสิจงสิจงหน่อน้อยหน่อน้อยอันนี้ไว้กินมื้อหน้าเนาะจ้ะแกงหน่อไม้มื้อนี้ไปสับหน่อไม้เห็นปลายเห็นบ่สิมาสับแล้วจ้ะได้อุปกรณ์ละเตรียมพร้อมแล้วจ้ะสับหน่อไม้บัดนี้พี่น้องอู้หน่อเดียวก็อิ่มตัวนี่เห็นบ่โธ่ใหญ่คักเด้นี่อืมป๊าดบ่แม่นสับง่ายๆเด้นี่พี่น้องจ้าเคยสับแต่ตอนเป็นเด็กน้อยล่ะพี่น้องได้กินบ่น้อมื้อนี้
เห็นบ่นี่กันเฮา
<laughs> ได้แล้วจ้ะทุกคนป๊าดน้องไงเห็นบ่ได้ละพูดอะได้แกงหนึ่งพี่น้องซับตอนต่อไปนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ ได้อีกหนึ่งหน่อ สองหน่อพี่น้อง โอ้เพิ่งได้กินหน่อไม้ที่ปลูกเองนะสามีปลูกจ้ะเราไม่ได้ปลูกแล้วเรารอกินอย่างเดียวพี่น้องจ๋า ไปไปแกงหน่อไม้ปะเนี่ยเอ้ามาปะนี่มาแกะปอกเปียกหน่อไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ มันแก่กับตัดออก อืมสิยากเด้อ ตัดออกเห็นเนาะ ได้แล้วจ้ะ หนึ่งหน่อ <coughs> ได้แล้วจ้ะสองหน่อ ปานนี้ก็สิฝานเนี่ยบัดนี้พี่น้องฝานบางๆ ฝานเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ก็สิเอาไปอูอูก่อนแล้วจั่งค่อยแกงเนาะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปจ้ะ เพื่อที่จะให้หน่อไม้มันจืดเนาะจ้ะมันบ่ขม เอาหน่อไม้ที่เราฝานไว้เนี่ยจ้ะ ลงหม้อไปเลยจ้ะ ต้มถิ้มไว้จนกว่าหน่อไม้มันสิจืดจ้ะเปลี่ยนน้ำน่าสิต้มเปลี่ยนน้ำจักสองน้ำก็พอจ้ะแต่นี่หน่อไม้หวานแต่สิต้มน้ำเดียวสิลองชิมเบิ่งถ้ามันจืดก็สิแค่น้ำเดียวก็พอจ้ะต้มไปก่อนนะจ้า เมนูบ้านๆวันนี้นะจ้านำเสนอแกงหน่อไม้ที่เพิ่งไปสับมาเมื่อกี้จ้ะ ที่ไปสับมาล่ะจ้ะ อันนี้ต้นที่อยู่ ข้างบ่อน้ำสามีปลูกไว้จ้ะเห็ดไปซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ บักอื้อก็ซื้อมาตลาดบักบวบก็ซื้อมาตลาดจ้ะพริกที่เก็บอยู่ต้นจ้ะ ตะไคร้ก็เก็บอยู่ต้นนี่ซื้อมาบักแข้งเก็บมาจากตลาดจ้ะชะอมมาจากตลาดจ้ะแมงลักเราเก็บเองเนาะอันนี้เราซื้อมาตลาดแต่เราเอามาคั้นเองนะจ๊ะไปดูวิธีทำแกงหน่อไม้แกงเปิดกันเลยจ้าน้ำย่านางลงไปเลยน้ำย่านางลงไปเลย แบบเข้มข้นเข้มข้นจ้า ตักพริกที่โขลกกับข้าวเบียร์นะจ๊ะตะไคร้นะจ๊ะหัวหอมแดงกับพริกจ้ะ ลงไปนะจ๊ะ อืม น้ำล้างโคกมันแสบแต่พี่น้องน้ำล้างโคกนี่เนาะ ล้างไป เทลงเลยจ้ะ อึ๊บ รอน้ำเดือดนะจ๊ะ ปิดฝารอน้ำเดือดจ้ะ หลังจากน้ำเดือดน้ำอ่าน้ำยานางเดือดแล้วก็เอาหน่อไม้ที่เฮาต้มต้มไว้จนจืด ลงไปเลยจ้ะ ลงไปเลย ปิดฝารอน้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วเข้ามาปรุงกันนะเสร็จเปิดฝาหม้อจ้าน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้วกะ ใส่ส่วนผสมที่เหลือคือเห็ดจ้ะเห็ดมันสุกยากเอาเห็ดลงไปก่อนเนาะ เห็ดลงไปเลยจ้า เห็ด ฟักทองจ้ะ บ้านนี้จะใส่ลูกโดดลงไปเลยนะชอบลูกโดดแบบสุกๆจ้ะ แล้วก็จะใส่ มะเขือพวงจ้ะบักแข้งจ้ะ ไปเลย รวบเดียวจ้ะชอบมะเขือพวงแบบสุกๆจ้ะ คนนิดหน่อย ปิดฝาหม้อทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งรอหม้อเดือดอีกครั้งเรามามาดูกันว่าหม้อมันเดือดหรือยังเดือดแล้วจ้า ทูนทูนต้นทูนบ้านเฮาเอิ้นต้นทูนก็คล้ายๆบอนนะจ๊ะเอาใส่ได้จ้ะใส่แกงหน่อไม้แซ่บจ้ะ แล้วก็บวบจ้ะบวบเหลี่ยม ใส่ลงไปจ้ะ รสดี ผงนัวจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า น้ำปลาร้า เทลงไปเลย ตามชอบจ้ะหมักปุ๊บปลาแดกเทลงไปเลยบ่ต้องย่านเค็มจ้ะ ปิดฝาอีกรอบ เปิดดูอีกรอบจ้ะ รอบสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้องซิมก่อน อร่อยได้ที่หรือยังชิมก่อนนะ โอเคแล้วจ้ะ ที่เหลือจ้ะ เป็นผักขาชะอมหรือว่าใบแมงลักผักอีตู่แล้วจ้ะลงไปเลย จบข่าวพี่น้องแซ่บ ดึงหูออกจากหัวก็บ่ออก คันบ่แซ่บมาเตะปากมาโลดจ้ะ อีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้ออีหลีคันเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บน่ะใส่ลงไปอีกผงชูรส สูตรแม่เมียงจ้ะ ตำบักหุ่งครกหนึ่งนี่ใส่ปลาปลาผงชูรสถุงละห้าบาทจ้ะ ตั้งแต่ผงชูรสก็บ่ได้กำไรแล้วตำ <laughs> ผู้เพิ่นมักผงชูรสนะจ้ะ หนูก็มักอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่หลายส่ำอีแม่อีแม่พี่ ตำบักหุ่งที่เราใส่ผีจ้ะ ปรุงในปลาแดกอีกต่างหากบ่แซ่บได้จั่งใด ชิมรสอีกทีพี่น้องจ๋าได้ที่หรือยัง อืมมันแซ่บคักเด้อพี่น้อง สุดยอดแล้วจ้ะปิดแก๊สได้ เยี่ยม ตักใส่ถ้วย ใส่ผักขาหลายๆมัก โอ้กินเบิดนี่พาน้องไปเลี้ยงวัดจ้ะ พาน้องไปเล่นวัดอืมแซ่บคัก จ้ะ ไปกินข้าวบัดนี้เฮา มาซิมแกงหน่อไม้จ้ะบัดนี้พี่น้อง ซิมให้เบิ่งเลยพุ่นน่ะเห็นบ่ เห็นไหมจ๊ะ มา ชิมจะชิม โอ้ แกงใหม่ๆพี่น้องอากาศร้อนๆ เหี่ยแตกดีปะยัง แซ่บอีหลี อ้าวมันแซ่บเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนหิว